ฮะ ไม่แคสนะฮะขี้เกียจ
ลุยที่เนี่ยไม่ต้องลุยที่เลยเว้ย
เฮ้ยทีมมันเก่งลายพรางเว้ย
หาลายพลังเหรอ ไอ้พวกนี้เล่นโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยแลมโบ้เปิดซิงกระเทย โอ้
มามาบ้านเยอะมาบ้านเยอะ
ค่อนข้างที่จะแรกว่ะ มาบ้าน
สีเขียว
เฮ้ย
เยอะเหรอวะ
ใครวะ
เบสดักอีกฝั่งดิเบสดักอีกฝั่งดิ
โอเค
ดักที่เดียวกับพี่ทำไม
ทำลำโพงได้ไหมไม่ทำไม
เจ็บเจ็บ โน
เฮ้ยคลิปคลิปต้องไม่มีคำหยาบ ใช่ไหม
จะปังเขา
อุ้ยเบส
ช่วยไม่ทันหน่อยพี่เฟิร์สขอโทษที
เฮ้ยมันมาแล้วเบสเบสมากลางแล้วเบสรีบบวกเลยเบสมันย่องอยู่ หันซ้ายเลยเบสหันซ้ายเบสตรงนั้นแหละเบสเบสนั่นแหละ อือหือ
รอแต่เดือกันเลยทีเดียวนะครับแม่
สั่งได้ดังใจเบเกอร์เลย
อุ้ยซีโฟตก
อยู่อยู่ตรง
ซีฟิปซีฟิป
เออพ่อพี่โฟ
แหม
ยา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 ใช่ใช่ อ๋ออยู่หลุม
ได้ดาวเลยวันนี้
ได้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 
เกมดี
อยากได้สไนว่ะไม่อยากซื้อปืนอะไรก่อนเลย
เนาะ
เบเบโยนโยนปืนเบให้หน่อยดิ แลกกันไง
โอ้ โคตรอีปรับเลยพี่เฟิร์ส
วู้ ปืนเบนี่ฆ่ามาแล้วพันกว่าศพใช่ไหมดูจากสภาพปืนนี่ก็รู้เลย
อ่าผิดแล้วพี่เฟิร์ส
เฮ้ยทำไมไปเอน้อยจัง
มันมันกว่านั้นเว้ย ฆ่ามาไม่เกินหนึ่งศพก็คือเมื่อกี้อ่ะ อ่าเปิดซิงกระเทยอีกแล้ว ไอ้ย่าเพื่อนเรา
ตายแล้วเฮ้ยบนบ้าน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 
บนบ้านนู่น
ข้างบนข้างบน
เมื่อกี้มันสับผมว่ะ
บนบ้านตัวหนึ่ง
เลือดลดเลยโอ้ แหลกก็แหลก
เอ เอฟ เค ป่ะวะ
เอฟเคบ้านป้าเมื่อกี้มันยิง
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
บ้านพี่
ได้ปืนเปรียวไว้
นั่น โคตรเนียนเลย
นานไม่รู้ด้วยที่ไหน
เอ
เอ
หิน เอ กับหินบี
บุกเลยป่ะ
บุกเลย
จำนวนเยอะอยู่นะเอ้ยไม่เสี่ยง อยู่มุมขวา
อุ้ย
เห็นแล้วจะ เก็บแล้วหนึ่งเก็บแล้วหนึ่ง ลองวิ่งลองวิ่งไปแก้วิ่งไปแก้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดตัดคลิปเป็นโอ้โหโคตรดังเลย เฮ้ยอย่าดูอย่าดู
ยิงตูดแม่งเลย
อย่ามันไม่ดี เชลและสแวร์
เบสพลาดโดยถือมีดเข้าตรงกระสุน นะครับ
ไม่
แล้วนอนตีสามไปเลย
มันเขียนอย่างนั้นเนอะ ของขึ้นเลยนี่ของขึ้นเลยนี่
ก่อน
ของขึ้นเลยนี่ของขึ้นเลยนี่
อ๋อ
เฟิร์ส อุ้ย ซีโฟตกเลยครับ ยิงซะรัวเลย รัวเป็นข้าวมันไก่
โอ้โห มึงอย่ายิงอย่างนี้
เอเคกู
พี่เฟิร์สนั่นแหละโอ้โหมัน
ยิงผมทำไม
เฮ้ยถ่ายแล้วแหลกเลยว่ะ
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู ซี เอาวะ
ของผมเองเอามานี่ มานี่
เสียง
นี่เนี่ย
เสียงลมพัดอะไรไม่ได้มาก แค่ทำให้เรากากกว่าเดิมแค่นั้นเอง
เฮ้ยมี โอ้ยบีบีอุ้ยอุ้ยเยอะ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 
แตกต่าง
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
เบียร์ แล้วหิน A ระหว่างหิน A หิน
บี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 
B
บีอ่ะมันไปบีแล้ว บี อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจสะดุ้ง โอ้โหใจสั่นเลย พี่เฟิร์ส
ตัวตัวมีอยู่สาม
รู้สึกที่ที่ไม้อะ น่าจะตายแล้ว
ไอ้เฮ้ยถอยไหมถอยไหม
อย่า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 มันก็ใกล้แล้วมันก็ อ้าว
โอ้ มันจะตายแล้ว
เอ้ยสุดยอด
sniper sniper sniper
เจสันเบอร์
ไอ้เกล
เรียกร้องอยู่
เฮ้ยดูดู
ไอ้เกลไอ้เกล
ขอส่วนบุญ
sniper
โอ้โคตรดังเลยพี่เฟิร์ส ไม่มี โอ้โหมีถั่วไหมกันเลยทีเดียวเหลือสามสองไม่ได้ซื้อเกราะมา พี่เฟิร์สในท่ออุ้ย กินเป็นต้นเลย เฮ้ยเพื่อนเราตุยตูดเลย อย่างนั้นเลยเพื่อนวงจะได้ตุยตูดน้อยนะ
อุ้ยอุ้ย ไอ้สัส
ไอ้ควา
ทางบีทางบีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เออสุดยอดแล้วก็ตายพี่เฟิร์สขวา
มีบีตัวหนึ่ง ทางบีตัวหนึ่ง
ขวาตัวหนึ่ง ลบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก๊สมัน
เดี๋ยว
แต่ทางนี้
แต่มาแหละ แบบมันเดิน
เดี๋ยวมันจะหิวหรือเปล่ามาดูกัน
นั่นไง นั่นไงผ่านแล้วไม่รู้จะผ่านนั่นพี่เฟิร์สมัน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 อ้อมขวาไปแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินผ่านแล้ว
โอ้ย
ระวังนะพี่เฟเป็นอาเบิร์ด สถานการณ์ตุงเครียดฮะ ตุงเครียดมากเลยตุงทั้งตุงทั้งเครียดนะ
รอดูว่ามันจะหิวหรือเปล่า ถ้ามันหิวมันมาแล้ว
ปิดแม่ง
น่ากลัวเอือ
อ้าว
<laughs> สไนตก มันอยู่ที่ป้อมเต็มเลยว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตกใจใช่ไหม อือหือคือ กากใช่ไหมเลย
อุ้ย เชียร์ทางบี ตรงเสาตรงเสา
ถ่ายตึ๊บแผบปั๊บเอ้ยถ่ายปุ๊บแหลกปั๊บ
เออ
ไม่แต่อ้างแหลกไม่ได้มันต้องฝีมือใช่ไหม อุ้ยพี่เฟิร์ส มีถั่วไหม พวกนี้โคตรเทพเลยเนาะ
เฮ้ยไปต่อเลย
พี่เฟิร์สใช้สมาธิเล่นเกมเลยครับ
กูอยากเห็นมึงตายก่อนไอ้ไอ้ มันอยู่ไหนวะอยู่ไหน
นั่นแหละ นั่น
วนวน
<laughs>
อืม
ผมนี่หายใจ
ไม่หายใจละ
ไม่หายใจแล้ว ยิ้มเจ็ดก็ไม่หายใจนะพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สทำให้ยิ้มเจ็ดตายนะ
ผมว่า
ผมน่าจะซ้าย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าไง พกรัวสู้กับอากรา เหลือสิบเก้าเลยส้นดีนะ
ตบปืนตบปืนตบปืน
อุ้ย
เฮ้ยหลังหลังเหรอหลังหลังหลัง
อู้อู้อู้ อย่าไปไหนคิดอุ้ยโดนเสียง
ทางบีทางบีทางบี เออเดี๋ยวนะ หลบดูหลบอยู่ เดี๋ยวดูดู
ไม่มีใครดูบนเลยเหรอ
ลง
นั่นไงนะ
เอ้ย
แม่พวกคนเราก็ใช้ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงสไนเป็ดหัวแตกเลยตัวแรก
<laughs> สไนเป็ด สุดยอดยกนิ้วกลางให้เลยพี่เฟิร์ส
ฮิปโปกระเด็นเลยเออมัน
มา
พี่เฟิร์สมีพี่ไหมพี่เฟิร์ส
มันมาแล้วด้วย
นั่นเพื่อนเราเก็บเฮ้ยพี่เฟิร์ส
มาแล้วมาบีแล้วมันจะมาวางบีแล้ววางบีแล้ว สี่ตัวไอ้สามสามสาม
ตูดแหก
ลองตัวหนึ่งดีๆ
โอ้โห กลากสลวน
เออเหลือที่นั่นสามตัวเลย
อะไรพี่เฟิร์สต้องการอะไรจากสังคม
หลังไอ้เนี่ยน้ำอ่ะ
เอาไง
บ่อปลาตัวหนึ่ง
มาแหละ เอ้ยตัวนึง
โอเค
วีแหก
บ่อปลาบ่อปลามาเลยมาเลยอยู่บ่อปลา
เบะบอป้าบอป้า
อยู่บ่อปลาอยู่บ่อ
ในในระเบิดในระเบิด
แก้แก้แก้
นั่นแหละเออ
เอ้ยไม่เป็นไรมีกู้เร็วเว้ย ตับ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 ตูม
สี่วิ
เดี๋ยวพี่ขออาอา
แวกล้าไม่ให้
เฮ้ยขอสไนก่อนเบเบซื้อเบซื้อสไนพี่นะ
โอเคผมใช้สไนไม่เก่งแล้ว อ้าวเออโอเคเอาไปเลยอังรู้จักไหมเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะขึ้นมาอีกแล้ว อุ้ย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 พี่เขาโหดพี่โหด โอ้โหโรแบมเปิด
เดี๋ยวหัว
ชิบหายชิบหาย
โอ้ยพี่จะตายเบ อ้าวกูรอดได้ไงวะ
โอ้ แล้วผมก็ตายเห็นเฮ้ยสามเว้ยในบ้านสามเลยเว้ย ปาระเบิดเข้าไปอ่ะ ยิมเจ็ดเออนั่นแหละตุยตูนเลย เออวีแหกเออเพอไปเก็บอ้าวแล้วก็ฆ่าแล้วอ้าวแล้วก็ตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ล่างล่าง
อยู่บ้าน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 
บ้านล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูพี่แอบก่อน
นั่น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 ไอ้ไอ้นี่จะตายแล้ว ถอยมาโซกแล้ว ถอยมาโซก อี
รออะไรแล้ว
นั่นโลแบมหลับใน
อ้าว
บี
ผมว่ามันน่าจะมาเอว่ะ
เดี๋ยวก่อน
ทาง
นั่น
อืม
เฮ้ยไงเพื่อน
นั่นไง
เฮ้ยตาดีเว้ย
มันวางแล้ว
วางเร็วจังวะ
เล่นเลยนอนด้วยนะ
อ่า
โอ้โหกูเลยกูเลย
แกเลย กูเลย
อย่ามีใครมา สะดุ้งเลย สะดุ้งเลยพี่เฟิร์ส
เซียวเซียววิหึง
เสียวพี่คำนวณดีจังวะ เรียนสายอะไร เอ้ยอย่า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 พูด
ฮะ จบ
ที่สุก
จบที่สุด
มีถั่วไหม
เฮ้ยเอ้าเซิร์ฟเวอร์ผิด
อ้าว
ไอ
ผมถามว่าใช้ปืนพกหรือไม่ได้ถามว่าซื้อปืนอะไรไหล
เวน ตังค์ไม่พอ บูแม่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านไปแล้ว อย่า อย่า
ได้ เอ เค
อย่าอย่าพี่เฟิร์สระวัง
ได้ เอเค
ในบ้านตัวหนึ่ง พี่เฟิร์สในบ้านตัวหนึ่ง
บอมตก
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้ผมเห็นมันเข้าไปแล้ว
ยิงตายไปแล้ว
อยู่ในแถวทางบีอะ
มันมีสองตัวใช่ไหมพี่เฟิร์สยิงไปกี่ตัว เออแสดงว่าเหลือในบ้านตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เถียง เห็นไหมเห็นไหมผมตายแล้ว
บอมตกบี
อยู่ในบ้าน อ่าสุดยอด
ได้ เอเค
แม่เถียงผมเนี่ยเถียงผมเนี่ยผู้รู้ผู้รู้เขาเรียก
แล้วเว้ย
ผู้รู้ยังเป็นเด็กเลยแต่ว่า รอให้ผู้รู้เติบโตเป็น ผู้นึกว่าชนายชนาย แม่กับผมไอ้กับผมก็นึกว่ามันใช้นาไซเปอร์ ไอ้ควาย
โอ้โหทางบ้านเลยครับ ทางขึ้นบ้านแล้วเบ็ด ไอ้มึงไม่
โอ้ย มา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 คาคุข่วย
เดี๋ยวไม่น่าเบ็ด
ตกใจเมื่อกี้ใครปาระเบิดไอ้นั่นว่าระเบิดแจ้งเตือนอะ ตุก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 โอ้โหตกใจนึกว่ามันยิง
เฮ้ยมามาเองหน่อยมามามาเสริมเองหน่อยเร็ว
เออมาเสเอิมหน่อย
โกยโกยโกย
มาเสเอิมหน่อย
ใต้ท่อน่าจะมีตัว
นั่นอ้าวเพื่อนเรายิงกันเองอ้าวเพื่อนมันยิงกันเองโคตรควาย
อุ้ยในบ้านในบ้านเพียบเลย
เฮ้ยหลังหลัง
ยิมเจ็ดยับเอ้าเจ็ดยับตาย อ่าตายเหมือนกัน
ไม่แล้วบอมยังอยู่นู่นบอมยังอยู่นู่น
เออบอมบอมเราอยู่นี่
เออ
defend bomb defend bomb
เออพอแล้วพอแล้ว
เออเดี๋ยวเพื่อนเขากด
ฝากเพื่อน เพื่อนแม่งไม่รู้เรื่องเลย
สถานการณ์บีบคั้นขึ้นมา คั้นมาเป็นโกโก้เลย ถ้าเป็นผม
แม่งเดี๋ยวเดิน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 จะเอแล้วยิงมันตายเองเลย อุ้ยมันไม่เข้าแล้ว บวกแม่เลยเพื่อนบวกแม่เลย
เข้าไปด่าตัวเนี้ยเข้าไปเลย ไอ้ควาย
ปัดด้วยนะโดดเพื่อนไหมเนี่ย
จะพอเสียเสีย เหี้ยอย่ามันมาทางหลังนี่จบเลย นั่นไงกูว่าแล้วไง
ยี่สิบวิสัท
ไม่ใช่ทางนั้น
ไรไลไลฟ์ เฮ้ยเล็บซ้ายไลฟ์ขวาใช่ไหม ไรมันอ่านว่าไรหรือไลฟ์กันแน่ ดูท่าแล้วจะรุ่ง เพราะใครเพราะใครแต่ว่าไม่ใช่เพราะเราแน่ๆ อีอี
เออน่าซื้อสไนโกนว่ะ
เออเนาะ
เออ
ผมว่าพี่เฟิร์สน่าจะยันอะ นั่น ไอ้ควาย ไอ้ควาย โอ้เลยเหรอ คิปซ่า ห้าสิบไงไอ้ควาย อ่ามันละ ผมเห็นแล้ว
สิบบาทกูยังไม่มีเลย
มันอยู่ที่ป้อมมัน
อยู่นะ
เออโดนแสลง
ทำไมวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโทษเกือบโดนแล้ว
เอ้าชิบหาย อยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
เดี๋ยวข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน
เออ
เอาไปดิ ผมไม่
จะพูดหา
บนบ้านบนบ้านบน
ถนัดเอ
พี่
บ้าน
ผมไม่ถนัดเอ
เฮ้ย
อันไง กูรู้แล้วยิงยังไงอย่าเข้าไป อย่าอย่าอย่า
ฟันอะ
เฮ้ยนี่เอาแล้วเอาแล้ว มันเอาแล้ว
อ้าวว่าจะเปิดซิงนะอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหได้ของเยอะ
เมื่อกี้ยิงไม่ทันว่ะมันกำลังย่องไปเลย
โอ้โหของเยอะ ชิบหาย
โอ้ย
ผมยิงพี่เฟิร์ส
โอ้โห
ทะลุไปโดนมัน <laughs> ใช้ใช้ได้ดีมาก
เติม
อุ้ยมันอยู่บนบ้าน
มีทาง บี สองตัวเอ้ยมันไป บี แล้ว
น่าไง
เออตายหนึ่งเพื่อน
หลายบ้านเลย
อ้าว เออ
นั่นไง สายจริงๆด้วย
ขวาไรซ้ายปีสินะ โอ้มันมาบีนี่ว่า มายิ
ไม่จริงก็มา
นานโอ้โหพี่เฟิร์ส
ลวงเฮ้ยมาบี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูโดนยิง
นั่นแหละไอ้เหลืองยิงมันเลยลูกพ่อ ไอ้เหลือง warning ควอซี่ควอซี่ enemy enemy
มาดิ
เออ อ้าวแล้วทำไมเพื่อนเราไม่ยิงวะ อ้าวมัน
เสียงตีนโคตรใกล้ขนาดนี้ เฮ้ยตัวอีกตัว
ชิบหาย
พ่อมึงตาย
เอื้อ มึงจะไปกดถอดทำไม
เอา
โอ้ย ยังจะเสือกกดถอด
ไม่น่าเลย มันยิงไม่ออก
โอ้ น้ำตาจะเชขออะไร
ซื้อระเบิดปลาตรงกลางเลย
ใช้ปืน
ปังไฟเลยครับ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้เพื่อนเราโหดด้วย
เก็บไปสอง มี snipe เดี๋ยวเก็บ snipe ก่อน
โอ้โหโดนระเบิด
โอ้ยอยู่ทางบ้านแน่
เออบืน
เฮ้ยไม่ต้องเก็บแล้วปืนเลยตอนนี้ตอนสุดท้าย
บ้านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาไม่คุ้ม เฮ้ยหลังไอ้ส้นตีนมา หมดแล้วกระสุนหมด
มาแล้วแต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ยบวยเลยบวยเลย
โอ้ย เลือดน้อย
ห่างกันสามว่ะ
เออ
รู้สึกว่าเราน่าจะเสียเสียเปรียบไหมวะ
กดฮาร์กดฮาร์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตามผมมานะ
ตามมาติดๆเลย โอ้ยยุงกัด
โอ้เลยโอ้เลย
ตานี้จบผมไปแล้วนะ ผมง่วง
เฮ้ย Follow me follow me ตามผมมานะ
เฮีย สุดยอดไปเลยนี่
ดูดูหลังอยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าเร็วสิรูโห
Follow me follow me เร็ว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 
ไม่อ้อมมา อ้าวใครโยนระเบิด
เอาใครยิง โดนกู
Go B go B go B go B
เอาเบิร์ดควันไปเปล่า
เบา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา
เฮ้ยหลังหลัง ตรงหลังใช่ไหม เออนั่นแหละเดี๋ยวก็เล็งเล็งไป
ผมจะดูทางรูเว้ย
ไม่ใช่แม่งมึงมึงจะดูทางรูมันมาแล้วมาแล้วเบ็ดมันผ่านมึงไปแล้ว นั่นไง
ชิบหายโอ้ยเพื่อนช่วยทัน อยากจะเข้าไปกราบสักสามที โอ้โหจัดเป็นสองเออเหือหลับเก็บปืนแล้วก็วิ่ง อะไรสายอปี
ทางไหนวะทางไหน
เดี๋ยวตัวตรงนี้บวกกลางเลยกลางสองตัวขวามือ
กลัวว่ามาขวาว่ะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นบนบ้านเล็งบนบ้านไหมเบ็ดเล็งตั้งบนบ้านไหม
ยองไงนะ ไม่ค่อยรู้แมปเท่าไหร่ไอเอเนี่ย
ไอ้ควาย
เบ็ดมันมาแล้วเบ็ด
เห็นเห็น
เห็นยัง โอ้การเดินที่โคตรฉลาด เบ็ดลงไปเลยเบ็ดเร็วช่วยเพื่อนเร็ว นั่นแหละ
ไม่รู้
เดี๋ยวบอมไปบีเลย
ไปบีไปบี
ไปบีไปบีไปบี
เออเดี๋ยวผมถ่วงเวลาให้
ไม่ทันเหรอ
เออ
เอ้
ยี่สิบ
นั้นลงแล้ว
ยไม่ทัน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 
วินะ
เออยิมเจ็ดยับเจ็ดยับ
เออ เกิดชักแม็กไอ้สัส
เออ ผมโดนขัง
เอ้า
เอาเอาอะไร
เอ้ยให้ผมวะพี่เฟิร์ส
ได้ไหมไม่ได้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 
อุ้ยพี่เฟิร์สผมโดนระเบิดเสลง
โกบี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  อืม
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งใจสั่น
บอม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 
เออ
วางเอือ
อุ้ยวางไม่ทัน
น่าลูกซองทั้งทีมเลยเว้ย โหดเว้ยโหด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 
โอ้ยมันโดนปืนเต็มที่เลย
ผมมีเงินอยู่เจ็ดพันนะ
โอ้มันโดนปืนมาแล้ว มันจะบุกมาแน่
กลัวอะไรเราก็
อุ้ยอุ้ย
พี่เฟิร์สดู หลัง
sorry sorry sorry
เบเบพี่ดัง
โอ้ยโอ้ยลูกหมาพี่เฟิร์สกลับมา อย่างนั้นเลยเพื่อนอย่างนั้นเลยเพื่อนเออเออนิดเดียวพี่เฟิร์ส ดักนั่นใต้ดักนั่นใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีตัวผ่าน
พี่เอออย่างนั้นเลยครับสุดยอด
อุ้ยเกะกันใครวะ
แหม่
พี่แผนแล้วแผนแผนแผน พี่โฟอยู่ใครวะ
โอ้ยพี่เฟิร์ส จะยิงมั่วทำไม
มีปืนให้กูสักกระบอก
ไปไหน
อ่าอ่าหลับแล้วมันก็ได้ปืนในรัว
ล้าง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 
เอ๊ะแต่ว่ามันโง่มันไม่หยิบ เฮ้ยอย่า
เอ๊ะ ทำไม เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อีโคแล้ว
ไม่รู้อะ
ข่าวเอง
ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วไม่ไปดีกว่า
มันมันคนเบรกกันนะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วเบรก
ยิบยิบยิบแล้ววิ่ง
หยิบดิหยิบดิ วิ่งวิ่ง นั่งนั่งนั่งเออ
แล้วก็โป้ง
เบรกขอใช้ได้เปล่า
ได้วะ
ผมมีผมมีผมมีโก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  มาดิโอ้โห
เอาบีหรือเอ
เฮ้ยมันเอาบอมมันไปบีทำไมวะ
ก็พี่เฟิร์สไปบอกบีบีหาพี่อ่ะ
โอ้ยโง่ใช่ไหม
พี่เฟิร์สเงียบเลยนะ
เออบีก็ได้
ก็บีก็บีก็บีโอ้โหบี
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โหพี่เฟิร์สขวา
บีเคลียร์บีเคลียร์บี
เอ้ยซ้ายดิไม่ใช่ขวา
เฮ้ยทางบี มีมีทางบีระวังระวัง
เหลือแต่ทวงเวลาหรือว่าฆ่ามันให้หมด
วางละ มาทางบีหนึ่ง เล็งรอเลย
นั่น อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เอา
อ้าว อย่านะอย่านะอ้า
บ้าจริง
พี่เฟิร์สผิดแล้วนะ ผิดตรงว่าพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สยิงไม่โดนโดนแสงพี่เฟิร์สโดนแสงพี่เฟิร์สผิดเลย
ผิดยังไงวะ
<laughs> พี่เฟิร์สมีชีวิตอยู่พี่เฟิร์สผิดเลยนะ
ยี่เฟี้ยวเลย กลัว เราต้องใจเย็น
ผมว่ามันต้องมาแน่เลย
มันดักฐานเลยมันยั่วยั่ว
ไปเอมั่งก็ได้นะ
แยกทางก็ตายเออ
ดักดีกว่า
อืม เก็บเงินไง
ยิงมันเอาตังค์ดีกว่า
โอ้ยอย่าปล่อยมือจากเมาส์ ไออี อีอี
เดี๋ยวมีตัว โกเอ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 
เฮ้ยแอบ
โกเอโกเอไปเอเลยเบส
แล้วผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
วางเลยวางวางเนี่ยเออวางเลย
อย่า
มาแล้ว
ยิงดิ
เออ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 
อย่าอะไรไม่ใช่
มันไม่มีระเบิดแล้วแหละ
เบสลอง ลองลองอีกอีกทางมาเออ
เออเออ
กูไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ตาย เฮ้ยเบสลองบนหัวเบสบอกไว้ก่อนบนหัวเบสอะทางขวามือ
เออเอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
บนสุสานอะเบสระวัง
อุ้ยมันรู้ เหมือนมันรู้ อ่า
เฮ้ยทำไมนี้เล่นกากจังวะ
ไม่มีที่กู้ไหม
ไม่ยิงหนูว่ะ
มีว่ะสิบ มีเงินอยู่ห้าพันเก้าว่ะ
แปดพันเก้าแปดพันเก้า
จัดหนักเลยครับตอนนี้ อีอีตุยตูดหมาในห้องน้ำชาย
อ่าอ่าอ่า
จีจีบ้านพี่เรายังอย่าพึ่ง
พยายามดี
อ่าแล้วสัญญาณที่ดี
ดีใจเว้ยเรายังเราเราเรายังชุด เรายังไม่ชนะ อย่าพึ่ง
มันเป็นสัญญาณที่ดีเฉยๆตาไม่ไหวอ่ะ
จี ไม่ต้องไหนหรอกผมยิง
เหลือหนึ่งนาทีนะ
โอ้นาย โอ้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 
มาทางเดียวกันแบบบอยเบน
เฮ้ยแอบแอบแอบ
บนบนบน
เออสองตัวหน้ามันระวังนะ
โอ้ยฟัก
ยังสู้ได้อยู่
เราระเบิดแสงไป
ไปเลย
เอาแม่งเลยสัตว์
เอ้ย
อ่าโหดเว้ย
ไปดูเซเว่นคิงให้เดี๋ยว
เฮ้ยนั่นนั่น อีอี
ไอโบมา
โอ้
Good job. Good job, man.
เฮ้ย เมื่อกี้เราบักได้เว้ย
เบสตรงกลางมาแล้ว มิดวันมิดวันมิดวัน หัวแหกเลยไอ้สัตว์
รู้สึกมีอีกตัวนะ เออ
วางไปเลยวางอะไรก็ได้วาง
วางยังไง เออเจ้มจน อะ
มาส่งให้แลมโบ้
เชื่อผมสิ ชนะเออ
เสมอ
เออใช่งั้นก็อีกสองตา
เสมอดิ
เอ้ยเดี๋ยวตัดคลิปอีกแล้ว
ไม่รูปหน้าเลยเด็ด
โอ้ย
ไม่รู้เรื่อง
ให้ดูให้บีอ่ะ
ผมเสือกได้เลยไหมเสือกได้ซีโอพี่เฟิร์ส
ไอ้สีเขียวมันบุกบีเร็วเกิน
ไข่ม่วงก็ขึ้นลงขึ้นลงนี่เกือบสับหัวแล้วเมื่อกี้
ไม่ยอม
พี่เฟิร์สลาเลย พี่เฟิร์สสีอะไรสีม่วงสีอาเบะดูต้นไม้ในห้องน้ำชาย
เบ็ดเบ็ดตามหลังพี่มาหน่อยนะเบ็ด
ไอ้ยะ
ใช่ใช่
ไปเลยไปเลยดูดูหลังให้
นี่คุ้มครองผมใช่ไหม มันดักแน่
โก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 
เออมึงจะตายไงก็ตายเถอะ เป็นในบ้านหรือเปล่าวะ หอมขึ้นแม่ง
ไม่มีใช่ไหม จะได้วางแบบสบายใจ หุ้ยมันยิงไม่โดนผมเลยว่ะ
อยู่เอตัวนึง มีเอมีเอมี
มึงจะบวกอ่ะ
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดหลัง
โอ้ยตาย
เบ็ดหลัง
เฮ้ยมีบนบ้านเออนี่นี่หลังหลังรถรถรถ
อุ้ย โหดจังวะ
ลงรถ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่บนตัวนึง
เฮ้ยรอรอมันกู้รอมันกู้ โอ้เพื่อนเราไม่รอแล้วเนี่ย
โอ้โห
สองต่อหนึ่ง
ตอนไหนตาเดียว ฮ่า เงินมีอยู่หมื่นหกเงินตันแล้วพี่เฟิร์ส
อ่า
ไปซื้อให้หมดเลย
เบแจกแม่งเลย อาก้าเลย
ชิป
เออหลังเบตัว
หาย เกือบรอแต่เดือแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวรอ เนี่ยเอาสไนเอาสไนไปแล้วไง
เงินน้อยละ แย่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  ต้องกองต้องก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 อง
อุ้ย
ออกไปแม่ง
โอ้โคตรเมฟเลยไอ้ตัวนี้ ถือว่าต้องยกด้วยกันเฮ้ยยืนออกันดิ เก็บเก็บ
เก็บก่อน
เข้าไป
เอ้ยสุดยอด
แม่งหมดแล้วแม่งหมดแล้ว
เฮ้ย <laughs> ได้ของ แต่ต้องมีกุญแจชิบหายแล้ว โอ้ยพี่เฟิร์สผมไปด้านบาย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 ทุกคนเลยนะครับ
ถ้าผมไม่ไล่ไปนี่
สะท้อนโคตร go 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 go.